ก่อนจะเขียน แผนรายได้จากแม่มดออนไลน์ ฝึกเขียนนะ แล้วเรามาฉีกชงดื่ม กาแฟ วิสาคอฟฟี่กัน วิสาคอฟฟี่ของแม่มดออนไลน์นะคะวิสาคอฟฟี่ของแม่มดออนไลน์นะคะ มีสารสกัดจากปลาแซลมอน ถั่งเช่าทิเบต นะวิตามินซี วิตามิน บี สิบสอง บี หก บี สอง นะคะ แล้ว เขาเรียกว่ารวม สมุนไพรจีนนะสมุนไพรจีน ถั่งเช่าทิเบต คนที่เป็นเบาหวานความดันหัวใจเต้นตุ๊บๆตับๆเป็นหัวไอสมองไม่โล่ง ปวดเมื่อยตามร่างกาย นะเป็นโรคไตเหมือนแม่หมอมิ่งพรเนี่ย มาฉีกชงดื่มกันนะคะตัวนี้ไปตัวไปดูแลภายในของเราโดยตรงนะคะ หอมค่ะ ก่อนจะฉีกชงดื่มดมก่อนมันมีสารสกัดจากชาใบเขียวนะคะชาใบเขียว จากชาใบเขียว เรามาผ่อนคลาย สมองโล่ง หลับฝันดีหลับลึกนะไปบำรุงสมอง บำรุงหัวใจบำรุงไต บำรุงกระดูกเนาะ เราไปดูมาดูแลเพื่อสุขภาพกันเนาะคนรักสุขภาพมาดื่มวิสาคอฟฟี่แบรนด์แม่มดออนไลน์นะคะตอนนี้ ใครสนใจนะคะ ติดต่อได้นะคะติดต่อได้จาก ร้านนวดกิ่งแก้วนวดแผนไทยเนาะหรือเขาเรียก ในใน เฟซบุ๊ก ก็ได้มิ่งพรเนาะมิ่งพรนวดแผนไทย นะคะหรือในไลน์เนาะ มาค่ะมาฉีกชงดื่มเพื่อสุขภาพกัน แม่หมอมิ่งพรฉีกชงดื่มได้ โรคร้อยแปดพันประการ ทุกคนต้องฉีกชงดื่มได้เช่นกันเรามาดูแลสุขภาพกันและเรามา เสริมสร้างภูมิคุ้มกันเนาะภูมิคุ้มกันคอลลาเจน จากภูมิคุ้มกันจาก ในตัวของเรา แล้วแคลเซียม ไม่ต้องไปซื้ออะไรมาหลายอย่าง ไม่ต้องมาซื้อแคลเซียมไม่ไม่ต้องซื้อวิตามินมาตัวนี้มีวิตามิน บี สิบสอง บี สิบสอง บี หก บี อ่า บี สอง เนาะ เรามาดูแลสุขภาพกันมีวิตามินรวมทั้งนั้นวิตามิน บี สิบสอง นะวิตามิน บี เนาะ เหมือนแม่หมอมิพรเนี่ย ได้สูตรสี่ชงดื่ม มาผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แม่มดครั้งแรก คือไฟเบอร์ ไฟเบอร์ทำให้ท้องเราเนี่ยโล่ง เพราะว่าแม่หมอมิพรท้องอืดเข้าห้องน้ำนาน นานนานจนจนปวดขาชาหมด แล้วก็ริดสีดวงเนาะ ตอนนี้แม่หมอมิพรร่างกายปรับสภาพดีแล้ว ตอนนี้มาดูแลไตและหัวใจ หัวใจเป็นหัวใจโตเนาะเต้นตุกๆตับตับตุกๆตับตับหัวใจสมองปวดหัวบ่อยนะ เป็นโรคธาลัสซีเมียนี่ทำให้โรคสารพัดเข้ามาเนาะเรามาฉีกชงดื่มไอ้ วิสาคอฟฟี่ ไปดูแล โดยตรงในร่างกาย มีผลประโยชน์มากจน จนไม่รู้จะบรรยาย สารสกัดมี ยี่สิบสี่ ชนิดนะ แล้วก็กาแฟ อยู่ในนี้จากสเปนเนาะจากสเปน แล้วไม่มีสารสกัด จากน้ำตาลไขมันเทียมไม่มีนะคะไม่มีนะคะ มาค่ะ มาฉีกชงดื่มกันนะคะ คนไหนที่นอนไม่หลับนะคะ นอนไม่หลับ กระสับกระส่าย มาฉีกชงดื่มวิสาคอฟฟี่ ดมหอม แล้วหลับดีผ่อนคลายนะคะ มาค่ะ ติดต่อได้นะคะ จากกิ่งแก้วนวดแผนไทย เนาะเวียงป่าเป้า ร่องนอดเวียงป่าเป้าตำบลเวียงกะหลงเนาะ ศูนย์แปดเก้าห้าเก้าสองแปดสองสองนะคะ